ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันเช่นเคยกับผมโจ้ธีระพงษ์ในช่องเกษตรบ้านสวน ครับก็วันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาแก้ปัญหาเรื่องของโรงเรือนสว่างเกินไป เพราะว่าโรงเรือนสว่างเกินไปอ่ะเห็ดออกมาก็จะดอกไม่ดีติดดำหัวบางนะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาแก้ตรงนี้ แล้วก็ เรื่องความชื้นหายในโรงเรือนหายเพราะว่าผ้าใบมันเก่าเกินไปอบเห็ดไม่ขึ้นผ้าใบเก่าเกินไป ก็เป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราจะแก้ทีเดียวเลย ก็การแก้ไม่ยากนะก็เดี๋ยวเราใช้ผ้าใบผืนใหม่คุมบนหลังนี้ไปเลยเพราะว่าผ้าใบ ผืนเก่าเนี่ยก็ด้วยของอายุ ก็อาจจะนานอาจจะมีรูอยู่บ้างสารที่เคลือบอยู่ข้างบนเสื่อมไปความชื้นก็เลยหาย เวลาอบก็ ไอความร้อนขึ้นหมดนะก็อบไม่ค่อยขึ้นนะก็เดี๋ยววันนี้เราคุมเลยเราเย็บมาใหม่แล้วเดี๋ยวเราคุมเลยคุม ทั้งหมดนี่เลย ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา ต้องเอา ทลายปาล์มเข้านะเดี๋ยววันนี้เราเร่งทำตรงนี้ก่อน ก็ เย็บเป็นผืนใหญ่ๆเลยนะหรือว่าใครจะทากาวก็ได้นะเอาที่เราสะดวกนะ ก็นี่อันนี้ผืนใหม่นะที่เราเอามานะนี่เป็นผืนใหม่ คุมเลย เดี๋ยวเราคุมไปเลยหนึ่งด้าน คุมทั้งหมดนี่แหละแต่ว่าหัวท้ายเราไม่ได้คุมนะหัวท้ายเราไม่ได้คุม เราคุมแบบนี้ไปเลยซ้ายกับขวาเลย ทีเนี้ยเวลาอบอ่ะก็ ความชื้นก็ ความร้อนก็จะไม่หายนะเพราะว่า เราปิดไปอีกชั้นหนึ่งความชื้นก็จะรักษาความชื้นได้ดีนะ ก็เดี๋ยวทับตีนให้เรียบร้อยเลย ทั้งสองข้างเลย ครับก็ทับตีนไปเลยด้านใดด้านหนึ่ง เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งก็ ค่อยทับนะทับไปทีละข้างนะ พอทับอีกด้านหนึ่งเสร็จเราก็มาทับอีกด้านหนึ่งก็คือด้านนี้นะ เวลาทับก็เหยียบหน่อยนะเหยียบแล้วก็ทับเหยียบแล้วก็ทับน่าจะได้ตึงนะ ส่วนที่เหลือแบบนี้เราก็ทากาวนะ ที่เหลือหัวท้ายอย่างนี้นะ หัวท้ายอย่างนี้เราก็แต่งทากาวนะ ทากาวเก็บงานนะเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ ง่ายนะ ถามว่ารื้อได้ไหมรื้อก็ได้นะรื้อก็จะยุ่งยากนะหลายหลายหลายอย่างนะ เรื่องของ ทำรูใหม่เรื่องของ การรื้อผ้าใบโอ้หลายเรื่องนะเอาแบบนี้ดีกว่านะเราได้ผ้าใบหนาด้วยนะ แล้วก็ได้ของเรื่องแสงสว่างนะทีนี้ภายในโรงเรือนเราก็จะมืดแล้วนะ เป็นการ คุมเรื่องของดอกนะ ในนี้ก็ เมื่อเช้าเพิ่งล้างนะล้างโรงเรือนนะก็จะแฉะหน่อยนะ ก็เหมาะนะเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสแลนชั้นเดียวนะถ้าทำแบบนี้นะจะดีเลยละสแลนชั้นเดียวก็จะเห็นแสงแบบนี้นะ อันนี้ตรงกลางทางเดินเป็นสแลนชั้นเดียว ที่เหลือของผมเป็น2ชั้นนะ ขนาด2ชั้นนะผมยังว่าสว่างนะบางทีนะ ครับโอเคก็ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวเก็บงาน หัวท้ายให้เรียบร้อยก็คือเป็นอันจบกัน ก็เราก็จะได้เหมือนผ้าใบโรงเรือนใหม่เลยเหมือนเราขึงใหม่เลย ก็สังเกตว่าเวลาเราขึงผ้าใบโรงเรือนใหม่เนี่ยความชื้นมันจะดีมากเพราะว่า ผ้าใบมันยังตัวเคลือบผ้าใบมันยังดีอยู่มันก็จะรักษาความชื้นได้ดี ยิ่งหน้าร้อนด้วยความชื้นต้องดีถ้าความชื้นไม่ดีมันจะแห้งหมดนะ แล้วการอบเห็ดอ่ะก็จะอบขึ้นดีด้วยต่อไปนี้เพราะว่า มันรักษาความร้อนในโรงเรือนได้ดีนะโอเคสำหรับนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตาม เพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ฝากกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ